เหมือนเวรกรรม ตามมาฉุด องค์ราชบุตรอัญเชิญ บางครั้งไอ้เอ๋ยขันเคย บางครั้งขันเคยของคม มีคนรู้จัก ทักทาย ว่าเราเป็นชาย ทั้งแท่ง ทั้งหน้าเรียว หน้าแรง บางครั้ง ก็แข็ง ก็ล้ม บางครั้งก็หัวใจเต้น ไม่ยามได้เห็น ผู้ชาย ที่รู้สึก นึกลาย อยากมีเชื้อสาย ผสม ต้องห้ามใจ ไม่ให้ตลอด มันคอย จะเกิด อารมณ์ ทุกวันนี้ ชีวิตของเราอัญเชิญเกิดมาแท้ที่จริงแล้วเราอัญเชิญนั้นเป็นผู้หญิง ขอบคุณ
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
นะคะ
กลับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ที่มอบไปกับ
ค่ะ
นางเอกน้องปอยลูกท่าเรือนะครับ
ขอบคุณแม่นางเอกนะคะ
นางเอก หลานสาวของใหญ่แก้วนะครับ
อ๋อขอบคุณพี่เนตนะคะ ขอบคุณค่ะ
คืนนี้รับบทแต่งตัวเป็นชายครับพี่น้อง
แต่ที่เราอัญเชิญต้องแต่งตัวเป็นผู้ชาย ด้วยเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อสัญชัย ที่เสด็จพ่ออยากปิดบังความจริงเพราะเกรงว่าพี่ชิตองค์ราชบุตรฝ่ายซ้ายจะคิดก่อการกบฏ แต่ก็ว่าไปแล้วอะนะ คนเราในเมื่อมันเกิดมาเป็นผู้หญิงเวลาเห็นนางสนมได้แต่งตัวสวยๆไอเราก็อยากจะแต่งเหมือนเขาบ้างแต่ก็ทำไม่ได้ดูซินึกน้อยใจในโชคชะตา เราอัญเชิญเนี่ยเกิดมาเป็นผู้หญิงแท้ๆแต่ต้องมาแต่งตัวผู้ชายอะไรก็ไม่รู้แต่ก็นั่นแหละเป็นความหวังดีของเสด็จพ่อเพื่อความปลอดภัยของเราเองด้วย
พบกับ
โอ้ย
น้องเนตนะครับน้องแต่งกายเป็นน้องปอย
แต่ดูสิ อึดอัดไปหมดเลยเนี่ย
ฉันเองมีชื่อว่าลูกชิ้น เป็นนางข้าหลวง เนี่ยรับใช้บริบัตินี่องค์ราชบุตรอัญเชิญเขาแต่ฉันน่ะเก็บความลับไว้ทุกอย่างเลยไม่มีใครรู้ว่าพระองค์ท่านน่ะเขาเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเราจะลองแอบย่องไปและทำให้เขาตกใจดูดูซิว่าจะอุทานเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันเดี๋ยวค่อยดูนะแม่นะตามฉันมา
ดูสิแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตแล้วยังไม่เคยชินสักทีเลยโอ้ยดูสิอึดอัดไปหมด
ทำอะไรอยู่เนี่ย ดูนะ องค์ราชบุตรอัญเชิญ
พี่ลูกชิ้น
เพคะ
เป็นอะไร
พระองค์ท่านนั่นแหละนะเป็นอะไร ดูสิรู้หรือเปล่าว่าเราเนี่ยแต่งตัวเป็นชายแล้วจะมาวีดวีดไว้อะไรแล้วเพคะผมฉันก็เลยกรีดกลบเสียงไงเล่า
โถเอ้ยก็เลยมาไม่สู้ไม่เสียตกใจนี่
ผมจะลองใจดูไงพระองค์ท่านน่ะจะลืมตัวหรือเปล่าไงเล่าเพคะ
โอ้ย พี่ลูกชิ้นมาทำไมอีกเนี่ยฮะ
อ้าวมาทำไมเหรอก็มาซ้อมดาบไงเพคะ
ซ้อมดาบ
นี่
นี่ ซ้อมอีกแล้วเหรอพี่ลูกชิ้นเมื่อวานก็เพิ่งจะซ้อมไปนะ
ต้องซ้อม อ้าวยังไงก็ต้องซ้อมนะเพคะเพราะว่ามันยังไม่ครบคอร์สเลยนี่วันนี้นี่ คอร์สสุดท้ายแล้ว
พี่ลูกชิ้น ไม่ซ้อมวันหนึ่งไม่ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่ได้เพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะโดนเอ็ดเอานะเพคะ ยังไงก็ต้องซ้อม
ซ้อมก็ซ้อมแต่ไงแล้วอ่ะวันนี้ต้องเลิกไวเลยนะพี่ลูกชิ้นเมื่อวานก็เหนื่อยทั้งวันแล้ว
แน่นอนเพคะ มา วันนี้คอร์สสุดท้ายแล้วพระองค์ท่านแข็งแรงนะเพคะ
ได้เข้ามา
อย่าให้ใครจับได้
นี่
แม่เก่งมาก
อาเธอจะมาด้วยลาดตระเวนเธอจะมาด้วย